การเข้าร่วมโครงการ GCAP ทำให้ญี่ปุ่นจำเป็นต้องแก้กฎหมายให้สามารถขายเครื่องบินรบได้ หลังความพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่2 ญี่ปุ่นถูกรัฐธรรมนูญกำหนดขีดความสามารถในการทำสงคราม ไม่สามารถมีกองทัพได้ ทำได้เพียงแค่การมีกองกำลังป้องกันตนเองเท่านั้น จนเมื่อ 15 มีนาคม 2567 รัฐบาลญี่ปุ่นตกลงที่จะแก้กฎหมายการส่งออกด้านกลาโหม ให้มีการส่งออกอุปกรณ์รวมถึงเครื่องบินรบได้ การเปลี่ยนแปลงท่าทีของรัฐบาลญี่ปุ่น เกิดขึ้นหลังจากการเข้าร่วมโครงการ GCAP GCAP หรือ Global Combat Air Program เป็นโครงการพัฒนาเครื่องบินรบล่องหนยุคที่ 6 เพื่อมาทดแทน Eurofighter Typhoon และ Mitsubishi F2 โดยมีอังกฤษ อิตาลี และญี่ปุ่นลงขันร่วมทุนตั้งโครงการนี้ขึ้นมา GCAP จะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในปี 2568 เครื่องบินลำต้นแบบจะมีการเผยโฉมในปี 2570 การผลิตออกมาใช้งานจริงจะมีขึ้นในปี 2578 เป็นต้นไป รวมระยะเวลา 10 ปีเป็นอย่างน้อยครับ จากการร่วมทุนกันในโครงการนี้ ซึ่งเป็นจำนวนเงินอย่างมากมายมหาศาล แต่หากโครงการนี้สำเร็จจริง มีความกังวลว่าต้นทุนการผลิตจะสูงมาก จนอังกฤษและอิตาลีหาทางออกด้วยการหาลูกค้ามาเพิ่ม หากมียอดสั่งซื้อมากพอ จะส่งผลให้ต้นทุนการผลิตลดลง จนต้องไปขอร้องให้ญี่ปุ่นยินยอมในการผลิตและส่งออกได้เช่นเดียวกัน โครงการ GCAP ได้รับความสนใจไม่น้อย ล่าสุดไปเข้าตาบริษัทซาบของสวีเดน ผู้ผลิตยา 39 กริพเพนที่ไทยใช้งานอยู่ในปัจจุบัน รวมถึงในอนาคตที่จะมีโอกาสที่ Gripen EF จะเข้ามาตีตลาดในประเทศไทยอีกครั้ง แต่ยังต้องรอกองทัพอากาศไทย ยืนยันเรื่องนี้อีกครั้งว่าจะเป็น F-16V หรือ Gripen EF กันแน่ แต่ที่แน่ๆ ญี่ปุ่นและสวีเดนลงนามในข้อตกลงการถ่ายโอนเทคโนโลยีระหว่างกัน หลายคนจึงคาดเดาเอาว่า สวีเดนหมายปองตำแหน่งสมาชิกในโครงการ GCAP เพื่อพัฒนาเครื่องบินรบยุคที่ 6 ด้วยเช่นกัน หากโครงการ GCAP สามารถผลิตเครื่องบินรบล่องหนยุคที่ 6 ออกมาขายได้สำเร็จ ก็จะเป็นการช่วยเพิ่มทางเลือกให้แก่กองทัพอากาศทั่วโลกที่กำเงินไว้ แต่พ่อค้าลีลาไม่ยอมขายให้ก็ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ